ขอเริ่มสวดความเพียรวานที่21มกุลารม EP 2อนะครับต่อที่บทสวดคำจักกบปะวัฒนสูตรนะครับเอวะเมสุตังเอกังสมยังภะกวาภาราณสิียางวิหารติอิสิอิสิปตเนอิมิคทาเยตัตรโคภะกวาปัญจวกีเยภิกูอมันเตสีเทเมพิกวาพิกเวอันตาปะพชิตเน ชิตเตนะนะเสวิปปพายโยชายังกาเมสุกามะสุขันลินาลิกานุโยโกหินคามอปทุชนิโกอนาริโยอนาทะสั้นนิโตโยชายังอัตตะกิละมะท่านโยโกทุโคอนาริโยอนัตตะสั้นนิโตเอเตเตปิกเวอุโภอันเตอนุปุ มนุปคำม,มิตรมัชฌิมาปฏิปฏาท,ทาทัธาคาเตนาอภิสัมบุทธ,ธาจ,ากจากักขุกรณียานการณีอุปาสมายญาปิญญายาสัมบพธายานิพานายาสังวัตติ จตมาจัทซาปิกเวมาชิมาปฏิบทาธตถาคเตนะอภิสัมบุตธาจักขูกรณียานกรณีอุปาสมายาอภิญญาญาสัมปทาญานิพนญาสังวัตติอาญาเมวะอริโยอาชาหงกิโกมัคโคเสยที่ทางสัมมาทิฐิสัมมาสังกโปรสัมมาวจาสัมมากรรมตสัมมาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโคซาภิกเวมัชิมาปฏิปทาทัท่าคเตนะภิสัมบุทาจาักขุการณีกายานาการณีสุป,ปาสมายาัยอภิญญายาสัมโพธายะนิพพานายาสังวัตติ อีทังโคปนาภิกเวทุข้างอริยสัจจังชาติปิทุขาชลาปิทุขามาลาชมปิทุขังโสกปริเวเทวทุกขโทมาสุปายาซาปิตุข้าอาปิเยหิสัมปโยโคทุโกปิเยหิวิปโยโคทุโกยํปิจังนราปิติตัมปิตุขังสักกิเตนปัญจุปาทานกัณทาทุกข้าอีทังโคอีทังโคปนาภิกเวทุขสมุทโย อริยสัจจังยายังตันห้าโปโนภวิภานันที่ลาคาสหาาทคาธาตรัตตตรัตรตพินันจินิสเสยยะที่ทางกามตันหา้าภาวตันห้าวิภาวตันหา้าไอทางโคปานภิกขเว ทุกันิโรธอัลิยสัจจโยตัซาเยวะตันหายะอเซสาวิลาคันิโรธจาโกปตินัสโกปตินิสโกสักโคมุตติอนาละโยอิทังโกมานาบิกเวทุกันิโรทคามินนปฏิปทาอัลิยสัจจงอยะอยะเมวะอรลิโยอัทังกิโกมงโคเสยะที่ทางสัมมาทิิสัมมาสังกับโปสัมมาวจาสัมมากัรมโตสัมมาชีโวสัมมายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ ทิทงทุกข้างอริยสัจจันติเมีปิกเวปุเพอานันทสุเตสุธเมสุจักกุ้งอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาวอุทาปาทิอโลโกอุทาปาทิตังโกปณิธางทุกข้างอริยสัจจังปริเยปริยันติเมีปิกเวปุเพอานันทสุเตสุธเมสุจัก คุ้งอุทาปาทิยานางอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิโลโกอุทาปาทิตังโคปณิทังทุกขังอริยสัจจังปิญญาตันติเมพิกเวปุเพอันุสุเทสุธเมสุจักคุ้งอุทาปาทิยานางอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิโลโก อีทางทุกขะสมุทยโยอริยสัจจันติเมภิกเวปเุเพอน,นันสุเตสุธเมสุจักกุ้งอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาุทาปาทิอโลโกทาปาทิตังโคปนิทางทุกขสมุทยโยอริยสัจจังปะหะตบันติเมภิกเว ปุเพอนันุสุเตสุธเมสุจักกุ้งอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอโลโกอุทาปาทิตังโคปันิทางสุขาสมุทโยอริยสัจจังไปนันติเมปิกเวปุเพอนันทสุเตสุธเมสุจักกุ้งอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอโลโกอุทาปาทิอีทังทุคณิโรโท อริยสัจจันติเมอยพิกเวปุเพอนันตุสุเตสุทเมสุชาคุ้งอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอโลโกอุทาปาทิตังโคปนิทางทุคนิโรโทอริยสัจจังสัชิกาตพันติเมอยพิกเวปุเพอนันตุสุเตสุทเมสุชาคุ้งอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอโลโกอุทาปาทิ ต่างโคปณิทังทุทุกขนิโรโทรอริยสจัจสัจฉิกันติเมะพิกเวปุเพอันนุสุตเตสุธเมสุมสจักขุ้งอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอโลโกทาปาทิ อีตังทุกขันนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมอปิกเวผูเพออนันตสุเตสุตเมสุจักกุ้งอุทาปาทิยาหนังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิโลโกอุทาปาทีตังโคปณนิทางทุกขันนิโรธรรมคามินีปฏิปทาอริยสัจจังปะเวตะพันติแมอปิกเวผูเพออนันตสุเตสุตเมสุจักกุ้งอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิโลโกอุทาปาทิ ตงังโคปนิทงังทุคนิโรธคามินนปฏิปทาอริยะสัจจังภาวันติเตเมพิกภาวันติภาภาวิตันติเมพิกเวออมเพอนัมสุเตสุทเมสุจากกุ้งอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาวทาปาทิอโลโกอุทาปาที ยาวกีวันจะเมพิกเวอุเมสุจตุสุอริลสัจเจสุเอวันติภริวัทั้งวาทัสกากรังยธาภูตังยาณทัสนังนสุวิทสุทังโหสิเนวะตวะหังพิกเวสเทวเกมโลเกสเทวเกโลเกสมารเกสํบรัมเกสัตสบรัมนียาปชายะสเทวมนุษยายะอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิง ยะสโตชโคเมพิกเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตทั้งวาทะซาการังยะธาภูตังยานัทสนังสุวิสุทังอโคสิอทธาหังพิกเวสเววเกโลเกสมาระเกสพรมะเกสัตส์มมนพรหมณนิยาปชายยสเววมนุษยายะ อนุตรังสัมมาสัมบธิอภิสัมพุตโตบัญจัญญาสิงยานันจมนเมธปนามพทัสสนทัศนังปุถะปาทิอกุปาเมวิมุติอายมันตะติมาชาตินัติธานิปุนับะโวติธร,รมโวชาพะคาวาอจิตัตมานาปจิปัญจาว,วัคคิยาปิคูพ่พะคะวะโตพสิตังอภินันทุงอิม,มิอิม,มัสมินจัปะนะเวยกา การนาสมิงยันพันยะมาเนพัญญสมโตโกนทันญาสาวิละวิละชังวิตามลังธรรมจักขุงอุทภพาทิยังกินจิตสมุสมุทยะธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันเตปาวัติเตชพะวัวตาพระสัมจักเกภุหมาเทวาสัทมนุสสาเวสุงเอตัมพะคะวตาภาราณสิยังอิสะอิสิปัะเนมิคทาเยอนุตรังธรรมจักกังปาวัติตัง ปาอปปิวัติยังสมณะเนนวาปรมเนนวาเทเวเนวามาเรนวาปรามมนาวาเกนะจิวาโลกสมินตีภุมมานังเทวานังสัตทังสุตวะจตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวานังสัตทังสุตวาตาวติงซาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงซานางเทวานังสัตทังสุตวา ยามาเทวาสัตยมนุษย์ซาเวสุ่งยามนังเทวนังสัตยทางสุตวาดุสิตดดุุสสิิตตาเทวาสัตยมนุษย์ซาเวสุ่งดุสิตานังเทวนังสัตยทางสุตวานิมมานารติเทวาสัตยมนุษย์ซาเวสุ่งนิมมานารตินังเทวนังสัตยทางสุตวาราณิมิตะวะสวัตติเทวาสัตยมนุษย์ซาเวสุ่งราณิมิตะวะ สาวิตวตินางเทวาสัตถัางสุตวะบรัมมากายิกาเทวสัตมนุษสาเวสุงเอตมัมภะควตาภารานสิยังอิติอิสิปะตะเนมิคาทยาเยยนุตรังธรรมจักกังปววติยังอปะทิวติยังสมนเนนะบรมมาปรมเนนวาเทเวนะวามาเรนะวาปรามมนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติอิติหะอิติหะเทนะคเนานะเทนะมูด เตนะยาวะบรัมมะโลกาสัทธาอภุคัตชัตชิยยันจะทะสะหัตสีโลกธาตุสั้งกัมปิสัมปะกัมสัมปะกัมปิสัมปะเวทีอัปปามาโนจะโอลาโลโอภาโซโลเกบตุระโคสีอติกรรมเมวะเทวนางเทวานุภาวังอะรโคอภควาอุทานังอุธานสิอัญญสิ อัญญาสิกวัตโกโคนทันโยอัญญาสิวัตโกโกวัตโกโคนทันโยตีอิติหิข่างอายสมโตโคนทันยัสะทันยะอญยาโกนทันโยเตวะนามังอโหสิติอิติบิโสภะกวตาภะกวาอรหังอะอนยาโกนทันโยเตวะนามังอโหสิติ บทที่เก้าบทสุบุทธานุสติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมบุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุกโตโลกวิทูอนุตโรปุริสธรรมสาระติสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาเตธรรมนุสติสวาฆาโตภะคะวตาธโมธมังนามาสามี โพระวตาธโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจตังเวทิตโปวินโูหิตสังขานุสติสุปปิปันโนพระวตโตสาวกสังโฆอุชุปปิปันโนพระวตโตสาวกสังโฆยายาปปิปันโนพระวตโตสาวกสังโฆสรามีจิปปิปันโนพระวตโตสาวกสังโฆญาติทังจตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสบุคลาเอสาพระวโตสาวกสังโฆ อาหุนนยยอปาหุนนยยอทักขินนยยออัญเชลีกะละัลัินโยอ,อนุตร,รัางปุญญาเขตังโลกาาัสสาเตกบทที่สิบสองสกัตตวาสกตาาสักตตวาพุตร,รัตนังโอสัังอุตมังวรังนิตังเฮวะมนุษานางพุตธะเดเชนาโสตินานน,นัตสันตุปัตตวาสเพทุกข,ข้าบูปสเมตุเสตสกัตตวาธรรมารตานังโอสัังอุตมังวรังปริ ปลิลาหูปัสมะมณังธรรมเทเชนัสโททีนานัสสันตุปัฏฐาสเพพระยาวุปัสเมตุเตสกตวาสังคารตะนางโอสะทังอุตมังวรังอาหูเนยยังปาหูเนยยังสังคาเตเชนัสโททีนานัสสันตุปัฏฐาสเพโรคาวุปัสเมตุเต บทที่สิบสามกินนะสาราขรฐานจินมัญชรชยาสนาการตาพุทธเจตวามารังสวานังจตจตุสจตุสพังละสังเยบิสุงนาลาสภาตันังกาลาสยพุทธาทวิสตินการสเพปิจิตาเมหังมัเกเตมิสุราสิเซปิจโตเมหังปุทโธธโมทุปิโรจนีสังโฆปิจโตเมหังอุเรสาภคุระกโลหังเชยเมอนุรุตโธสาลีปุโตเชลกินเนยคนจอบปิติภาคัสมิงรโมคลานโุจวามเกตัคเนยเซนเมหเมหังอสุงอนันทะลาหุโล กัสโปจัมหานาโมพาสุงมาโสระเกเกสเกสโตบิสภากันนิงสุโยพังกโรนิสิโนสิซันบันโงโซโตโนบุโกกุมาระกัสโปเทโลเมเฮสิจิวาราโกโซเมหังวัฒนเทเนนิยังปฏิจจสิกุนาโกโรปุโนงคุเรีมาโรจูบุวียนเสวิเดเทราปจัมเมสตานาเตติกามมาเสสัสติมันเทราวิชาชนะชินาสวากาเอเตสิติมันเทราชิตาวันโตชิโนรสาชาลิตาเซลเตชนะอังคาแมนเกสุชนิตาลัตนังปโรโตอาสีเทกเนเมตาสุตะกังชัชัาปัสโตอาสีวามิคุลิมะละการคันโมโลบินินจันจานานานาเนียสุ สีเสซาปักราสิตาชินานาวรักสังยุตตาสตาปักราลังกตาวาตาปิตาที่สัญชาตาปะเลนชตุบัทวาอเสสะวิยังยาตุอนันต์ตาทีนัจเจษสาวสโตมิสกิเจนาสสาลุมราปเชเลชินาปเชลามาชามหิวิหารตังมิฮิตจเลสทาปาลุมมุนังสเพเตมหาัสชาสภาอิจิวัมโตสุกโตสุรโคชินานุภาเวนชิตุบัทโวธังมานุภาเวนชิตาลิสังโคสังขานุภาเวนชิตันตาลายโยจตัมนุภาวุปาริโตจารามิชินาปเชเลตีบทสวดพระมาหุงมหากา พาหุมสหัสสมภพิเนมปิราซาบุทานตังจีเมกลังอุติตโคลาชาเสนมารางังตานาทิธรรมวิธินาทิจาวามุเนนทรตานเตชะสาภาวตุเตชยามังกา,านีมาลาติเลกมาพ,พิยุชธิตักซาพราเตงโครามปนาลาวกามะกามะทัทธายัง ขันติสุธานตวิธินาชิตตวามุนินทรตานแต่จะสาภาวตุเตชยามังกาลานีนาลาคิริงคชวาลังอธิมาตภูตังทาวักิจากรมาสานีวัสุทารุนานตังเมตามผูเสกกวิธินาชิตตวามุนินทรตานแต่จะสาภาวตุเตชยามังกาลานี อุทคิตตะคักขามาติหาทสุธารุนานตางังทาวันติโยชนะปะทาทังคุลิมาละวานตางังอิทธีพิสังคาตามโนชิตวามูนินนทอตานเตชสาภาวตุเตชยมังคารานีกต,ตาวานากาธมุทรังอิวะคาพินิยาจินจะ จินจาทุยะทุททวัจนางชนากายามาเชสันเตนโสมวิินาชิตวามุนิโททานเตจะสาภาวตุเตชัยามังคลานิสัจจังวิหายามติสามติสจจาจวกะมติสาจกวาทเกตุงวาทาพิโลปิตามานางอธิอันทภูตัง ปัญญาปทีปชาลิโตชิตวามุนินโอตันเตจะสาภาวตุเตชยมังคาลานินันโทปนันทะพุชคังวิพูทังมเหตเทงปุตเตนาเทลาพุชเคนะผทธมาปยานตออิทูปเทสวิทินาชิตวามุนินโต ตันเตจสาภาวตุเตชยมังคาราเนทุกขาหะเทศิพุชเคนะสุธาทาหาทังบรม,มังวิสุทธิชุติิมธิภะกาทิพิธานังยานะยานาคเทนวิินาชิตาวามุนินทอตันเตจสาภาวตุเตชยมังคาานีเอตาปิพูตเอตาปิพูตชยมังคลาอัตคาถา โยวาจโนทินาทิเนสารเตมตันเทหิตวานะเนกวิวิทยานิจุปทาวาเนโมกขังสุขังอธิขเมยะนาโรสปันยมหากาลุกาลุไนโกนะโทหิตายาสัพพานินังปุเรวะปุเรวาปารมีสภพพาปโตโสัสมโพธิมุตตมัง เอเตนาสจวัชนชนะโหดูเตยหายามังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักการสกกยานังทันที่วัฒโนเอวังวังวิงวชยโยโหหิชยสุชยมังคเลอปาราชิตาบาลังเกซีเซปัฏาวิโปคเรอภิเสเกสัพพุทธานังอัคัพปัตโตปตโมทติสังนักสุนักคับ ขัดตังสุมังคลังสุภะสุป,ปะพาตังสุหุตสิตังสุขโนสุมมหุโตจะสุยิถังปลัมมจาริสุปัทถคีนังกามกัมมังวาจากัมมังปัทถคีนังปัทถคีนังนัมโนกัมมังปณิธิเตปัทถคีนาปัทถคีนานิกัตตวานะละ,ละพันตัดเถหทปะทะัทถคีเน พระวัตุสัพท์พมังคงรัก hmm. ข mm ันทุสัพพ์เทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสทาโสตีพระวันตุเตพระวัตุสัพ์พมังคงรักขันทุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสทาโสตีพระวันตุเตพระวัตุสัพท์พมังคังรักขันทุสัพพเทวตาสัพพงฆานุภาเวนะสทาโสตีพระวันตุเต บทที่สิบห้าปัติทานะคาถายาเทวตาสันติวิหาลวาสินีทุเปกขเรโพทิาเรตะหิ่งตะหิ่งตาธรรมะทานเนนะปวันตุปูชิตาปูชิตาโสดทิ่งกาโรนเตทาวิหาระมันทะเลเทลาจมัชานาวนาวกาจพิขโวาสารามิกาทานนาปติ อุปาสิกาคามาจะเทซามิามาจะอิสลาสัปปานภูตาสุขิตาพวันตุเตชลาผู้ชายเยปีจะอันทะสัมภาสั้งเซธาชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิเจปฏิจเตสัมเพปปิทุกสะกโลตุสังขยังธาตุจิลังสัตังธโมธมัตทาราจับุคลาสังโคโหตุสมัคคโวอัทายาจหิตายะอัมเหรคตุสรต สัตถัมโมตเพปิธรรมะจาริโนวุติิงสัมปาปุญเนยามะธรรมเมอริยัปะเวทิเตพัสสันาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเสนสัมมาทาราังปะเวชันโตกาเลเทโวปวัสตูวุตธิภาวิภาวยะสตนานังสมิทังเนติเนตุไมเมทนิงมาตาปิตาจะอัดกระคังนิจันนิจจังเล็กคันติปุตตะกังเอวังธรรมเณธรรมเณมมมราชาโนปร,รักปะชังรักขันตุสัพพทา บทบที่16เอเทวตาอุยโยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจันิทุกข้าพยาปตาปจนันนิหนาจันิพยาโสกับปัตตาจันิโสก,โ,กโหนตุสัพเพปิปานิโนเยเอตาตวตาจันอัมเฮห,หิสัมพตังปุญญสัมปะท,ทังสัพเพเทวานุโมตันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทาตันตุสัตยาสีสังซีลังลักขันตุสัพทพาภพาวนาภิราตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตถา บทที่สิบเจ็ดสุมังคลาสุมังคลาคาถาโอตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนโซนติโหตุนิรันตรังโอตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนโซนติโหตุนิรันตรังโอตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนโซนติโหตุนิรันตรัง สเพพุทธาภปตตาปัญจการนจะยังพลังอหันตานันจเตชนารักขังพันมิสปโซสเพพุทธาภรปตาปัญจการนจะยังพลังอหันตานันจเตชนารักขังพันมิสปโสสเพพุตธาภรปตตาปัญจการนจะยังพลังอหันตานันจเตชะนารักขังพันมิสปโสสเพพุตธาภรปตตาปัญจการนจะยังพลังอหันตานันจเตชนารักขังพันมิสปโซ สเปพุทธาผลิตาปัญเจกานันจายังพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพนมีสปพโสสเปพุทธาผลิตาปัญเจกานันจายังพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพนมีสปพโสสเปพุทธาผลิตาปัญเจกานันจายังพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพนมีสปพโสสเปพุทธาผลิตาปัญเจกานันจายังพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพนมีสปันธมีสปพโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจารรมที่ทานและอนุภาพแห่งความเพียร และอน,นิสงส์แห่งการบูชาพระนรตตายด้วยการสัตยายบบทสวดมนต์พระสูตรพระปรลิศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวขอให้ผลจากทุกภัยทั้งพวงขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพทเทวดาทั้งหลายโปรดมโมทนาในการสวดสาตยายมนและจรมะเหล่านี้เมื่อนุโมหอนุมโม,มทนาแล้วโปรดอนวยพอนะแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไว้กูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งพวง,งที่สามสิงสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปร่ง สิทธุประการด้วยเทิรสาธุบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาขอผลบุญนี้จ,จงส่งแต่ผู้มีจิตสุดศรัทธารวมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่กานขอจงปลอดจากราชาภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกกายทุกใจทั้งสิน้นประสบความสำเ,เ,เร็จเน,นรู้เรืองในราที่การงานชนะต่อโบสักละมานทั้งหลายสมบูรณ์พ,พร้อมด้วยทัศนศาสสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาและ,จะเจริญด้วยจตรุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวันนาสุขาภาราเทินอนมวลนเทนาบุญกับความคอยยอดิศทษฐกุลธร